ตัว
ถั่วเหรอข้าวโพดแล้วมีอะไรอีก เออในถ้วยเล็กๆมีอะไรอีกอะส้มๆนั่นเรียกว่าอะไร อะไรอะ
จะดับ
แครอทเหรอหนูกินเป็นไหมกินเป็นไหนกินให้เราอีดูหน่อยสิ โอ้โหนี่อะไร
กับ
แครอทเหรอ อร่อยไหม อร่อยเหรอแล้วมีอะไรอีกมีโทอะไรอีก โทอะไร
เดี๋ยวแม่ดับ
tomato คืออะไร
เจ๊
มะเขือเทศกินเป็นไหมไหนกินให้เราอีดูหน่อยซิมะเขือเทศกินยังไง อ้าวนี่อะไร
จะดับ
แครอทแล้วมะเขือเทศกินยังไง tomato กินยังไง ไหนกิน tomato ให้เราอีดูหน่อยซิโอ้โหตบมือให้ตัวเองด้วยนะ วางแล้วตบมือให้ตัวเองก่อน โอ้ยกิน tomato ด้วยอ่ะตบมือเก่งอร่อยไหม อร่อยไหมลูก เอากินมะเขือเทศเหรอ
ไม่
อ๋อไม่กิน
ดีตัว
ไม่กินมะเขือเทศจะกินถั่ว
เดี๋ยวปอด เดี๋ยวปอด
เช็ดผ้าเหรอเดี๋ยวผ้าให้นะเดี๋ยวผ้าให้เราจะเช็ดผ้า อ่ะผ้ามาแล้วลูกผ้ามาแล้ว
ไม่ไหวไปไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ผู้ตายก็มองไม่เห็นไหน
จะดอน อง อง
โยนนะโยนมาโยนมา เดินมาเดินมาให้ออกแล้วเฮ้ยเก่งเอาไว้อยู่
อาดับ เอาดับ
องรับองรับ
องรับองรับองรับโยนมา